สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รัศมีแฮนด์เมดนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำชายเสื้อแบบนี้กันนะคะ หลังจากที่เราทำดอก จบดอกแบบนี้นะคะ แถวถัดไปนะคะ เราใช้โซ่สามค่ะ แล้ว ทำ F ลงไปตรงนี้นะคะ ตรง ตรงกลีบแรกนี้นะคะ สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงกลางนี่ก็สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ถัดมาตรง กลีบนี่นะคะ อีกสามครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม เราจะมี F ทั้งหมดเก้าหลักนะคะเพื่อนๆ ทำโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ซิงเกิลลงตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็โซ่สามอีกค่ะ หนึ่ง สอง สาม ทำ F ลงไปนะคะ ช่องละสามหลักนะคะเพื่อนๆ รวมกันก็ได้เก้าหลักค่ะ ตามด้วยโซ่สามค่ะ ซิงเกิลลงไปเลย ตามด้วยโซ่สามค่ะ แล้วก็ F ทั้งหมดนะคะ เก้าหลักค่ะ หนึ่งค่ะ สองค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โซ่สามค่ะ ซิงเกิลลงไป โซ่สามอีก เอฟ เก้าหลัก โซ่สาม ซิงเกิลลงไป งานของเราจะออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆทำวนไปจนชนรอบนะคะ เราชนรอบนะคะเพื่อนๆ ซิงเกิลลงไปค่ะ แถวถัดไปนะคะ เราพันหัวเข็มสองครั้งค่ะ แล้วเราก็แทงลงไป บนบนหลักนี่บนบนหัวหลักเลยนะคะ ปลดหนึ่งครั้ง ปลดอีกหนึ่งครั้งนะคะ ปลดหมดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้อีกค่ะ พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่งครั้ง ปลดหนึ่งครั้ง ปลดหมดเลยนะคะ แล้วทำ ทำโซ่สามค่ะ สอง สาม แล้วเราก็จิ้มลงตรงนี้เลยนะคะ เพื่อดึงกลับมา ก็จะได้ตุ่มแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดหมดนะคะ แล้วตามด้วยโซ่สามนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วจิ้มลงไปเลยค่ะ ค่ะ ทำอีกค่ะ ทำจนครบนี่นะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่งครั้ง ปลดอีกหนึ่งครั้ง ปลดหมดเลยนะคะ โซ่สาม ทิ่มลงไปที่เดิมนี่ค่ะ หัว F นี่นะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดหมด โซ่สามค่ะ ค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งอีก แถวนี้จะพันหัวเข็มสองครั้งตลอดแถวนะคะ โซ่สามค่ะ แทงลงไปเลย ทำแบบนี้อีก โซ่สามอีก แทงลงไปเลย ผ่านหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไปดึงขึ้นมาปลดหนึ่ง ปลดหนึ่ง ปลดหมดเลยนะคะ ทำโซ่สาม แทงลงไป ผ่านหัวเข็มสองครั้ง ดึงขึ้นมา ปลดหนึ่ง ปลดหนึ่ง ปลดหมดเลย หลักนี้เราจะไม่มีโซ่นะคะเพื่อน หลักนี้เราจะซิงเกิลลง ตรงนี้เลย เอาให้ดูก่อนนะคะ งาน งาน งานจะออกมาแบบนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปตัดต่อนะคะเพื่อนๆ ถ้าดูไม่ทันเพื่อนๆก็กดหยุดแล้วก็ ย้อนกลับไปดูนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราได้สร้างคลิปใหม่ๆออกมานำเสนอด้วยนะคะ ไปต่อค่ะ ผ่านหัวเข็มสองครั้งนะคะ แทงลงไปเลยในหลักแรก ไม่ต้อง ไม่ต้องโซ่สามนะคะ หลักแรกนะคะ หลักที่สองถึงทำนะคะ หลักที่สองเราก็จะมีโซ่สามครั้งนะคะ แล้วก็ แทงลงไปเลย ผ่านหัวเข็มสองครั้ง แถวนี้ แถวนี้พันหัวเข็มสองครั้งตลอดค่ะ มันก็จะ ทำไม่สบายเหมือนไหมที่เราซื้อนะคะ มันเพราะว่ามันเป็นใช้ด้ายหมักโคลนทำนะคะเพื่อนๆ แต่รับรองความนิ่มค่ะ นิ่มมาก สอง สาม ผ่านหัวเข็มสองครั้ง โซ่สาม แทงลงไป ผ่านหัวเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม ผ่านหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่ง ปลดหนึ่ง ปลดหมดเลย ตามด้วยโซ่สาม แบบนี้ค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ ผ่านหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดหมดแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องมีโซ่สามนะคะ ซิงเกิลลงไปเลย ดู ดูงาน กลีบที่สามที่สองของเรานะคะ งานแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ไปต่อค่ะ ผ่านหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่งครั้ง ปลดอีกหนึ่งครั้ง ปลดหมดเลย ไม่ต้องโซ่สามนะคะ หลักที่สองค่อยโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดหมด โซ่สาม เรากำลังจะชนรอบนะคะเพื่อนๆ โซ่สามค่ะ แทงลงไปเลยนะคะ ผ่านหัวเข็มสองครั้งนะคะ หลักสุดท้ายนะคะ หลักสุดท้ายไม่ต้องมีโซ่นะคะ ซิงเกิลลงไปตรงจุดเริ่มต้นนี่เลยค่ะ ของเราก็จะออกมาแบบนี้นะคะ จบแล้วงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ